มาจ้าทุกท่านวันนี้เนาะเมนูวันหยุดนะครับผม ทำยำกินกันเถอะนะครับ ทำเองนะครับทุกท่านอร่อยนะครับผม นี่ก็เป็นมะม่วงต้นหลังบ้านนะครับ <laughs> เหลือลูกสุดท้ายพอดีมะม่วงเหลือง ม่วงเปรี้ยวนะครับผมจะอมเหลืองมันจะกรอบๆอร่อย ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ขูดให้หมดฮะ มันละปะ ทีนี้เราจะคลุกเคล้านะครับท่านเข้ารวมกันเลยนะครับ หอมหน่วยละ5 บาท
ที่แม่นครับ
5 บาท
เอาจอง
ใครสนใจสั่งได้เลยทุกท่านเริ่มที่150 บาทนะครับผม ตักขึ้นมาโชว์ๆหน่อยโอเคเอาลง แล้วก็ทำยำกัน เอาเลย เป็นเมนูยำปูม้า ครับผม ปูม้าสดๆเลยนะครับผมทุกท่าน ก็ ส่งแบบเย็นมาเลยนะครับผม นี่เราใส่อองนะครับผมเพื่อสวยงาม <laughs> น่ากินไหมครับทุกท่านโอ้ยน่ากินน่ากิน เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยล้างด้วยน้ำโซดาด้วยอีกรอบหนึ่ง เอาขี้ออกให้หมดนะครับผมเพราะปูเขาจะมีขี้ครับถ้าตรงกระดองต้องดูดีๆ ก็จะเป็นปูม้าไข่ครับทุกท่านแล้วก็เป็นปูเนื้อนะครับผมสลับกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ